ที่เด็ด่นีดยังครับต้มยำต้มยำนะครับเนาะผมบอกผสมเลยบอกคือเกลือกผสมต้มยำป่ะครับผมแต่ว่าบ่มีเครื่องไส้อะเลยเราเป็นยังครับจิ้มเด่นับเนื้อสไลด์มัดย่างดีครับเนื้อเหมือนที่เด็ดเหมือนเดิมครับขาดแต่เชงแน่เคเชงแน่วันโควิดมาขวนกันได้เตรียมแผนไหมนะขายอยูรุขายังพร้อมมีอยู่ไหครับโควิดมาหนี่งก็ นี่ลูกกากัะเอาล่ะใช่ว่ากรับ๊ะโบ๊ะตึ๊งตึกวางรถจกรยานแล้วครับผมรถไฟของบ้านนางกินในบ้านรางชาติแตกออกมาหลายนั่บ้านผมอีกเยอะเลยจะนลายก๋วยเตี๋ยวต่อไป นคนละคืนไมล่คะคะคนิครับผมคนละนเอาเป็นสองมั้นี่แหละคือคนละคืน เนี่ยครับผมมีพิกี้แล้วครับผมขาดแต่เครื่องในครับผมแต่ก่อนหนูเครื่องในหมูสดๆแซ่บมากเลยนะครับแต่ที่เด็ดก็ยังมีเหมือนเดิมครับผมยังมีปลาชอนครับเด็ดเลยร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ยังมีครับผมมีปลาช่อนเยอะแบบกี่บรรทัดอยากชิมครับเมื่อกี้เยอะเลยนะครับมีเตืองนะครับนี่ยเครื่องเรต้องพวงเลยแหละครับ หวายตุมยำน้ำปุงคลับคนคน,คนขึ้นมาอีกอไก่ถัยครับเดี๋ยวมันจะหก ก่อนอื่นชิมหน้าเราสักนิดๆก่อนครับผมที่ว่าน,นิดแล้วนะครับนี่โอ้โหรีบเผาด้วยเด็ดสมครับนี้ถามไหมเอ๊ ตานลงไปโอ้โหหมูหล่นๆครับผมหมูเต็มไปหมดเลยทั้งใบสอดั้งหมลลดูด้วุด๋อด ดีค,ครับผมนะครับสุดยอดมากเลยกระชาตกระต้องห่วงกระพิดบางเขาไมายช่อะไรนี่งเส้นแบบมีเหลืองแบบเส้นใหญ่ๆเลยนะครับผมมันจะเป็นแบบผมว่ามันใหญ่กว่าปกตินะครับผมแล้วก็หมูนี่ล้นๆเลยครับผมเยอะมากโอ<ฮ>้สุดยอดครับเดี๋ยวตักขึ้นมาให้ดูหมดทุกชิ้นก่อนเยอะเต็ไมไปหมดครบผมหมู เป็ดสะใจเปรียวซีซารถึงมะนาวสดเทิงนำส่วมใจสู้ครับลองหมูล่นๆแบบปลาช่อกันเลยรึงเรืองความเปรี้ยวของมะนาวสดขอบไอยู่ในเนื้อหมูลาชอา่อมอกินนะครับ

แซ่บโอแบบตัวด้วยครับผมแซ่บมากแต่แปลกดีเขาไม่ได้ค้นสั่งแต่เขามันไกลครับน่าจิเต็ดมากมาลองนี่ครับชิ้นหนึ่งผิดก,กิมปิเหนิดใหญ่มากเลยเี่ยวผมหนาผมหญ่ไง แจ่ไมกครับผมแรกๆกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใหมหน่นี่ล่านี่แหละเจอดูขมัวอตอมายังเด็ก สีพอนใจดีไปเลยครับผมทั้งหลานเลยโอ้พริกนี่เผ็ดมากครับผมบอกเลย คำเดียวไปเลยครับโุรพา มเม็ดจากคำในหมูเต็มๆ เยอะเกินแขกร้อ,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 งองความจัดแค่แบบบริลิทบางคนคอนหอดตลาดเทศบลหมูนี่ไม่หมดง่าย,ยดูครับผมชิ้เต็มเลยครับหืม หมูดิบุูนยังเลื่อยครับผมกินตั้งโดนหมูจะเต็มเต็มไปหมดเลยด้วยหมูมาดูวดินดีไม่ต้องพูดถึงครับผมสุดยอด ลูกศิษย์ครับพี่ม,มึงอครับจุกองชิ้บึงครับผมจานนี้ผมสั่งพิเศษ45บาทนะครับปกติ40 มาลองโดนพริกเผ็ดมากต้องแบบนี้ครับผมเผ็ดแซบ่บแซ่บจริงแซ่บมากครับผมที่แกะพัก เรือลมได้ดีกว่างเยี่ยงครับสูตรพิเศษทบามากได้แล้วครับผมนานานานประจับหมูลุ่นๆได้ดีไปๆไปครับ ผมมันนกกครับผมแม่ก็ากาสั่งเลยรลวมกองครับผมหยด,ดเลย